รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมไอวัดเวียนแหวกกับรายการตะล่อนตะลุยอีสานมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพาพี่น้องมาเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งก็คือ วัด บ้านด่านครับเป็นวัดสีขาวสวยงามเลยครับผมอีกจุดหนึ่งก็คือสิพาพี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ดเสื่อครับจากเสื่อกกนะครับรายละเอียดของรายการสิเป็นจังไดตามผมมาได้เลยครับ เอาเป็นจังไดนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศภายในก็ต้องบอกว่างามแห้งเลยครับผมเป็นอย่างที่ตื่นตาตื่นใจแห้งเดี๋ยวมาเห็นแล้วก็เป็นบุญนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่ได้มาก็อย่าลืมมานะครับที่วัดบ้านด่านอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวจุดต่อไปที่พาพี่น้องไปที่ศาลากลางบ้านครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมพาพี่น้องไปเบิ่งความสวยงามของวัดมาแล้วครับกำลังเห็นอย่างเนาะครับน้องนี่
อันนี้มาต้มไหลค่ะ
ต้มไหลบ่ครับ
ค่ะ
ย้อมสีบ่ครับนี่
ค่ะย้อมสีก่อนค่ะ
โอ้
ย้อมแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วจั่งไปแดดนะคะ
ไหลไหลนี่เฮาได้มาตั้งใดครับนี่
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองบ่ครับ
ค่ะ อันนี้ อันนี้พื้อค่ะ
มันปลูกมันปลูกยากอยู่บ่ครับ
บ่ค่ะปลูกบ่ยาก
โอ้
ปลูกข้างบ้านก็ได้ค่ะ
ครับ
ปลูกในสวนในไร่ในนาก็ได้ค่ะ
โอ้
มันปลูกง่ายนะคะ
เฮาเฮาไม่ยอมแล้วเนี่ยเฮาจะเอาไปเฮ็ดหยังครับบัดนี้
อันนี้เอาไปตำไปทอเสื่อนะคะ
เอาไปทอทอเสื่อบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ อืมเพิ่นกำลังย้อม เพื่อจะเอาไปทอเสื่อครับผม อืมใช้เวลาโดนบ่ครับต้มนี่
ก็ประมาณสิบนาทีนะคะ
สิบนาทีบ่ครับแต่สีมันให้สีมันเกาะเนาะ
แม่นค่ะ ต้องให้มันกินสีนะคะ
ต้องต้องต้องใช้ไฟแรงบ่ครับ
ใส่ไฟแรงค่ะ
โอ้น้ำน้ำต้องเดือดว่าซั่นเนาะ
ค่ะ ต้องน้ำเดือดก่อนแล้วก็ผสมสี
ครับ อ่ามาฮอดจุดนี้แล้ว อันนี้เฮ็ดอิหยังกันครับนี่
สอยไหลค่ะ
เฮ็ดหยังครับ สร้อย
สอยค่ะสอยกบค่ะ
อ๋อ
สอยกบนะคะ
ครับ ให้ ให้มันเป็นเส้นบ่ครับ
ค่ะ เอาใส่มันออกค่ะ
อ๋อ
แล้วค่อยไปตากแดดย้อม
อันนี้ผู้มีหน้าที่สอย
ค่ะแผนกสอย
ก็แผนกสอยก็สอยกัน
ค่ะ
มื้อหนึ่งนี่เฮ็ดได้หลายปานใดครับนี่
ได้หลายอยู่ค่ะ
หลายอยู่เนาะ หลังหลังจากที่เราเอามาสอยนี่เราเอาไปเฮ็ดหยังต่อครับ
เอาไปตากแดดค่ะ
ไปตากแดด
ค่ะ
อืม
ตากแดดแห้งแล้วก็ไปย้อมค่ะ
ตากตากโดนบ่แม่
ก็จนกว่าสิแห้งค่ะ
เอาจนกว่ามันสิแห้งแม่นบ่ อืม อันท่อนหนึ่งนี่เฮ็ดได้หลายปานใดครับได้ได้จักเส้น
แล้วแต่ค่ะบางอันก็ต้นใหญ่ต้นน้อยค่ะ
แล้วแต่ต้นใหญ่ต้น
อ๋อแล้วแต่ต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะ
ค่ะต้นน้อยก็สองค่ะ อันใหญ่แรงก็สี่สามแล้วแต่
อืมผู้มัดก็มัดบัดทีนี้อันนี้ อันนี้มาเบิ่งผู้มัดเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง โอ้อันเฮ็ดจั่งใดครับมัดนี่ มัดจักเส้นต่อมัดหนึ่งนี่เพื่อให้
มัดให้มันเท่ากันมัดกัน ได้ส่ำนี้แหละค่ะแล้วก็เอาไปตากไปผึ่งแดดนะคะไปตากแดดให้มัน
ต้องไปตาก
ให้มันแห้งนะคะ
เราเราเราจำกัดเส้นมันบ่
เตรียมน้ำ
ว่า ว่ามัดหนึ่งนี่จักเส้น
บ่บ่ได้จับค่ะกะเอาค่ะ
อ๋อกะเอาเพื่อเพื่อที่ให้เราไปตากให้มันแห้งง่ายบ่
ค่ะ ค่ะตากให้มันแตกง่ายเราก็จั่ง
ตากให้มันแห้งง่าย
อ๋อ
เอาไปย้อม
ครับ เอาย่างมาเบิ่งทางนี้จักหน่อยเบิ่งพี่น้องบัดทีนี้ อันนั่งเฮ็ดหยังน้อครับอยู่นี่
ๆกองเขา
บอกมันติดละ
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดกองเขา เฮ็ดกองข้าวจ้ะ
เฮ็ด กองข้าวว้าย
เอาใส่ข้าวเหนียวเอา
โอ้ ไหลดิเฮ็ดของข้าวได้คือกันเนาะ
ได้อยู่จ้ะเฮ็ดกระเป๋าเฮ็ดกองข้าว
นึกว่ามันเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ทุกอย่างที่หมวกเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เดะค่ะ
อือ นึกว่ามันเฮ็ดได้ อ๋ออันนี้คือขึ้นฝามันบ่ครับ
ขึ้นค่ะขึ้นขึ้นเริ่มต้นจ้ะ
เริ่มต้นบ่ครับ
ค่ะ แม่น
อันตัววงๆหนึ่งนี่ใช้จักเส้นแหม
ห้าหรือหกแล้วแต่ถนัดแต่เราจ้ะ
ห้าหรือหก
จ้ะ
ต้องถ้ามันสุดสุดแล้ว
สุดแล้วก็ต่อกันต่อจั่งซี้ค่ะ
ก็มาต่ออีกบ่ โอ้เอามามาทาบๆทาบกันแล้ว
เอามาทาบกันจั่งซี้ แล้วเราก็จับไว้
อืมครับ
จ้ะ เกี่ยว
ทาบแล้วก็หมุน
หมุน
ห่วยมันคือเป็นตาอยากลองเฮ็ดแท้ล่ะ
เออ ลองบ่ล่ะคะ
ขอขอลองแหน่จักหน่อยได้อยู่บ่ครับ
ลอง ได้จ้ะได้ได้
อ่ะลองลองลอง
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิ
ให้คุณสอน
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิลอง
อ่ะเอาลองหมุนเด้อเอา
สานกระติบข้าวเบิ่งเทื่อ
อ่ะ
เทื่ออั่น
หมุน เบิ่ง
เอาเอามาแนะนำนิดนึงครับ
เบิ่งนะ
เอาแบบสดๆเลย
เกี่ยวเกี่ยวลงนี่
ครับผม
จับ
เกี่ยวลงเนาะ
เกี่ยว
มุมครับ
ดึงดึงที่เอาเอามือเฮานี่ล่ะที่ให้มันเสมอเสมอ
อืมเนาะ
นั่นล่ะถนัดแบบได้เฮ็ดเอาจ้ะ
อืมแล้วก็ไปม้วนมา
ม้วนไปก็เกี่ยวยกขึ้นนี่อีกยกยกมาจังซี่เออ
เอามันอีก
มันสิง่าย
เอาจักรอบเนี่ย
เอาสามจ้ะ
เมื่อกี้ได้จักรอบแล้ว
ได้ได้สองแล้วค่ะเอาสามเกี่ยวสี่อีกรอบนึงคือลง
สองแล้วอันสาม เอาสี่แล้วปึ๊บไปไหน
จ้ะ แล้วก็ลงลงในช่องนี่จ้ะ
โอ้โอ้อัน
ช่องที่
หมุนหมุนมาแล้วครับเสียบลงนี่เนาะโอ้พี่น้อง
จ้า จ้า แม่น
เบิ่งนะครับได้ครับผมสิเอามือเจ้าของได้บัดนี้ อ๋อแล้วก็ดึง
ดึง
ดึงปึ๊บแล้วก็หมุนอีก
หมุนอีกจ้ะนี่นี่ได้มันหน่อยเอาออก
เอามาหมุนอีกที มันมันหน่อยไปนะครับ
มันหน่อยแต่ก็หมุนไหมหมุนนี่
ครับ
หมุนซื่อๆนี่เดี๋ยวต่อได้
อ่า
โอ้มี ต่อเอาต่อคือได้เนาะ
อ่า
บ่ต้องต่อได้แนวนี้จ้ะ
อืม อันนี้ก็
นี่ฮัดได้นี่
พาพี่น้องมาเฮ็ด กระติบข้าวครับมื้อนี้หลังจากที่บ่ อั่นอั่นเดินทางมาทางจังหวัดศรีสะเกษครับทางอำเภอราศีสไลยเนาะ กำลังมาเห็นกลุ่มกลุ่มเพิ่นกำลัง
นี่ หมุนทีละจ้ะหมุนก่อนหมุน
กำลังสานกระติบข้าวอยู่ก็เลยขอเพิ่นสานให้จักหน่อยหนึ่งเอาจั่งใดต่อครับ
หมุนหมุนสอง
ฮะ
หมุนสองหมุนตัวนี้ก่อนเกี่ยวสองค่ะ
หมุน หนึ่ง
จ้ะเกี่ยวสอง
สอง
จับไว้จับไว้
ครับ
จับไว้ตัวนี้เป็นเกี่ยวกัน เกี่ยวสองคือเก่า
จั่งใดเนาะบัดนี้
อันนี้นี่นี่ละตัวแน่นี่
คนเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดบ่เป็นอีหลีเด้อครับพี่น้องครับ
อ้าวเป็นเป็นหัดเนาะ
เอาหนึ่ง
หนึ่ง เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนี้ซื่อ
จาก จากที่เพิ่นเฮ็ดอั่นกระติบข้าวนี่อยู่อาทิตย์หนึ่งแต่คันพิธีกรเฮ็ดนี่คือสิเป็นปีพู้นแหล้วพี่น้อง
ๆเดี๋ยวสิต่อให้จ้ะ
เอาเอาฝึกเอาเอาเฮ็ด
ต่อให้ก่อน
เนี่ยต่อให้เบิ่งซะก่อน เป็นครูไปซะก่อน
ไว้ก่อนเป็นครูสอนก่อน
ครับผม คุณเอ่อคุณแม่แนะนำตัวหน่อยจักหน่อยครับอั่นคุณคุณแม่ชื่อชื่ออิหยังเนาะ
ซื้อทองดีปัทมาจ้ะ
คุณแม่ทองดี
ปัทมะ
ปัทมะเนาะครับเนาะอยู่อยู่
ค่ะ อยู่บ้านนี่เลยค่ะ
อยู่ไอ้บ้านอิหยังครับที่อยู่นี่
บันดาลนอกดงค่ะ
อันดาน
บันดาลนอกดงหมู่สาม
บ้านหยัง อ๋อ แล้วที่ผมไปวัดมาเมื่อกี้นี่โอ้เพิ่นเฮ็ดงามหลายเนาะวัดคุณแม่
แม่นค่ะวัดงามอยู่ค่ะ
วัดนี่เพิ่นก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแล้วเนาะ
เพิ่น ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาสีขาวงามคัก อ้าวเพิ่นต่อแล้วแล้ว
เออ เอาเกี่ยวสามเทื่อสี่ก็จัง
หนึ่ง
หนึ่ง จ้าก็ไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
สอง สามปึ๊บ
สี่แท่งแบบนี้ แทงเลย
สี่โอ้สี่นี่คือแท่งเลย
แทงอันนี้แทงในขอบนี่จ้านั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
ถูกต้องจ้า คันมันของเราก็ปลดออกมาดึง
ครับ
จ้าน่ะก็เฮ็ดเป็นตัว
นั่น
เออ
มันสิยากเกินคนบ่พี่น้องว่า
เออ
เอ้ามันบ่ยากดอก
เออ
มันขึ้นอยู่กับคนเฮ็ดนี่ล่ะ
<laughs> แม่นครูสอนดีหรือเฮา
คนหัวดีกว่า
<laughs>
คนคนฝึกหัวดีกว่า
ถือว่าเก่งนะคะนี่
อนามัย บอกเพิ่นแหน่เด้อค่ะ
เก่ง
หนึ่ง
เออ
จ้า
หมู่สามหมู่สี่
สอง สาม
สี่บัดนี้
สี่บัด
แทงบัดนี้
แทงลงเลย เอามันคือบ่อั่นเลยมาพี่ละบัดนี้มันคือสั่นแท้
เลยมาก็บ่เป็นหยังเอาเอาโลด
เอาเฮาวนไปอีกบ่กะกะให้มันให้มันเป็นร่องพอดีเนาะเป็นเป็นช่องตรงกลางเนาะ
กะเป็นร่องจ้ะ ช่อง
โอ้เดี๋ยวไปมึงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ครับผม ก็เข้า
เก่งแล้ว
ฝีมือวัดเวียนแวะเลย
อ่าเอาวัดเวียนแวะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งจุดต่อไปครับคุณแม่ขอบคุณนะครับ
จ้า จ้า
เอาให้มันแล้วอ่ะอันก่อนจังกลับ
อ้าวเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับเนาะคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
พากันเฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
ทอเสื่อ
ทอดเสื้อบ่ครับ
จ้า
เมื่อกี้นี่ผมไปผมไปทางหลังอยู่เพิ่นไปหยังก็จักไหลบ่
จ้าซอยไหลจ้า
ฮะ
มันซอยไหล
ซอยไหลอ๋อเขาเอิ้นซอยไหลแล้วก็ผมก็ไปลองมันเฮ็ดกระติบข้าวบ่เมื่อกี้นี่เพิ่นเพิ่นก็สอนผมมันสอนเพิ่นเฮ็ดเบิ่งอะนะเพิ่นลองเฮ็ดเบิ่งก็มันก็บ่ง่ายนะครับแนวบ่ง่ายๆอันนี้อันนี้เราเฮ็ดนี่เป็นเสื้อลายใดครับนี่
จ้า จ้าต้นซอย จ้า จ้า เป็นลายธรรมชาติจ้ะ
อันนี้อันนี้คือคือคือกกบ่ครับหรือว่าหรือว่าเป็นผือ
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นผือจ้ะ
โอ้อันนี้เสื้อที่เฮ็ดนี่เป็นเป็นผือนะครับ
เพื่อมาจากน้ำน้ำลำคลองจ้ะผืออยู่ในลำคลองเพราะว่าผือนี่มันมักน้ำถ้าน้ำหลายมันยืดเป็นยาวๆเอาไปตัด
ครับ ครับ นี่คือเสื้อนี่คือเสื้อจากที่เพิ่นทอนี่คือเสื้อจากผือนะครับ
ตัดมา จากผือจ้ะผือตัวนี้มาจากน้ำลำคลองแต่ว่าไหลนี่สิปลูกซ้ำเองซ้ำแล้วก็ปลูก
ครับ อ๋อผือผือนี่ธรรมชาติของมันเกิดอยู่
ลำคลองในคลอง
นำนำคลองนะครับเนาะ
ในคลองจ้ะ
แต่ว่าอันไหลนี่ไหลคือคือปลูกเอา
ปลูกเองจ้ะไหลปลูกเอง
แล้วแล้วบัดนี้เสื้อไหลกับผือนี่อันไหนมันดีกว่ากัน
ผือนี่มันสินิ่มจ้ะไหลมันสิลื่นไหลเวลาเราเราเบิ่งสิเวลาเดินมันสิเวลามันสิลื่น
โอ้มันสิมันมันสิลื่นมันสิเนียนกว่าเนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันสินิ่ม
เกี่ยงมันจะนิ่มดี
ตัวนี้มันสินิ่ม
อ๋อตัวนี้เวลาไปนั่งเทิงเตียงเทิงเทิงพื้นนี่มันสินิ่มเพราะว่าเพราะว่ามันสิเป็นเหมือนฟองน้ำนะครับเนาะ
มันสินิ่ม มันสินิ่มจ้ะ มันเป็นฟองน้ำมันสิแต่ว่าใส่เอาออกเวลาเวลาซอย
อ๋อ ครับ เวลาเพิ่นไปซอยนี่
ก็แยกใส่ก็บ่ได้เอาเอาแต่เฉพาะเปลือกมันมันจะสิมัน
ครับ อ๋อครับคันคันทางในเป็นฟองหลายมันก็
ข้างในข้างในนี่บ่เอา ข้างในเป็นฟองมันสิ
มันก็สิบ่หนีเปื่อยไว
จ้ะมันสิเปื่อยแต่ถ้าเอา
เพราะว่ามันสิอมน้ำเนาะ
ออกมันมันสิมันสิมัน
อันนี้เราเราเฮ็ดนี่ใช้เวลาโดนปานใด
ตัวนี้บ่จ้าตัวนี้คันตำสองคนก็มือละผืนจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเสื้อนี่ต้องเฮ็ดทีละสองคนบ่เพราะเพราะว่าเพราะว่าอันนี้
จ้ะคันคันคันสอดคันมันตำทั้งสอดนี่มันสิมือละสองสองมือ
เฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่ามันสอนยากเนาะ
สอดยากจ้ะ
คันมีผู้ช่วยผู้สอนให้ก็สิ
สอดมันสิได้มือละผืน
ครับ โอ้
ถ้ากันคันตำผู้เดียวสองสอง
สอดเฮ็ดจังได๋ผมแนมเบิ่งเมื่อกี้นี่เห็นสอดผมเบิ่งได้จังได๋มันเขาเขาเขาเฮ็ดจังได๋มันคือบ่หลุดนั่น
มันมีมีอันนี้จ้ะ
โอ้มีมีหูแนวนี้
ล็อกไว้
ครับ
บ้านก็เอาเขาก็เอา
เสียบก็เลยเอาคือเสียบง่าย หลุดหน่อย
ออกมาไล่มันไล่ของมันเลยค่ะ
โอ้ย
ไล่ของมัน
เอาเห็นเป็นเฮ็ดตั้งแต่
ต้องหายจังซี่ก็
บ่ได้บ่บ่ตอบ
เป็นหูของป้า
ก็จะออกมาเป็นลาย
เวลางูเขาก็ เป็นลายเนี่ย
หลักการก็คือความกับหงายเนาะ ความเสียบเท่านึง หงายครับ ตอนเข้าไปเท่านึงแม่นบ่ครับ แล้วก็สีเนี่ยสีมันนับตามเลย
กะสี อันนี้ตาละสี่สิบ ตาละสี่สิบ
จริงบ่ต้องเฮ็ดอันนี้กัน
แม่น
ผมให้ผมลองเฮ็ดได้นิดหน่อย
ได้ได้ได้
เขาเขาถืออยู่บ่ว่า
บ่บ่
ผู้ชาย
บ่
ได้วัดมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียนเอาก่อน ขยับไม่ถึง
โอ้มันยับได้นะครับผมนึกว่ามันสุดแล้วก็คือสุดเลย เอาหลังจากที่ลองเฮ็ดกระติบเขาแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเดี๋ยววันที่นี่สิมาตำศาสตร์เพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นสิสอนตำศาสตร์เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เข่งครับเข่งคือเสียโซโลสิบ่ โอ้อันนี้อันโคตรลงก่อน
เปิดมา
มันบ่ขาดบ่ครับ
บ่ขาดบ่ขาดเหยียบไม้เลยบ่ขาดเออ ถ้าขึ้นสองข้างพร้อมกันมันไม่ขึ้น
นั่นแหละ
ว่ามันเข่งโซ่เด้อพี่น้อง เข่งเข่งเปื้อมว่ามันเข่งโซ่เลย
ตามตามผู้ชายก็ตามได้ตัวจ้ะ ตามเลย
ครับ
ตามได้
แม่
เป็นหยัง
เอา ว่าหันมันทางขึ้นทางหงายเลย อ่ะ
นั่นละแห้งผู้ชายมันยังจังหนาดี
ครับตัวนี้ผู้ได้นั่งเป็นพระดา
ขึ้นเลย
ถ้าความบ่ครับบัดนี้นี่ เอา
สีได้แล้ว
มาสอบแล้วแม่สีน้ำเงินแม่อุ้ยสีขาว
ขาวขาว
ไอ้น้อสิไอ้น้อฉีตัวกันเนาะบัดเนาะ
เอ้ยใครรู้สิตัวใครรู้บัด
ไอ้ตัวไผเนาะบัดเนาะ
อันคันคันพิษนี่แก้ได้อยู่แม่เนี่ย
ได้
เอาบ่ถึงบ่ถึงหูแม่
มีเห็นหูบ่มี
แม่คือบ่เห็นหูเพราะ
เสาผู้เสา
โอ้ยอ่าเดี๋ยวมาแล้ว ตามเลยครับตึง
ทางตาผู้บอกกัน
แล้วก็ง้ายบ่เพื่อเพื่อลอกไว้บ่
จ้ะ
ที่นี่ เฮ็ดจั่งใดบัด
นั่นก็ทีละสองเศษ
หางมัน
แล้วก็ไปข้างตาได้เลย
เกลียก่อนเคี่ยทั้งอันนั้น
ถ้านางถือกหมองก็ติ นั่งถึงมันก็จะเห็นแล้ว
อ๋อเกี่ยวออกบ่
เออเคี่ยเคี่ยนทั้งอันอันมันก่อนให้มัน
โอ้ เกี้ยนบ่ครับ
ต้องขยับขึ้นมาอีก
แน่น
อ๋อ
ค่าเสา
เอาคือว่าจั่งซั้น
เคี่ย
มันมันฟังเดียว โอ้ย
โอ้บ่ครับ
เอาตัวนั้นหูน่ะต่อไปแล้ว
อ่าโอเค
เอาไม่มันมาถึงเนี่ย
โอเคอ่ะประสบการณ์ตรงครับมื้อนี้ มาฮอดจอดถึง
หานางสบายเหยียดขาเฮ็ด
ลวงใส่เลยว่าหันไปสานกระติบข้าวมาสานกระติบข้าวแล้วบ่พอมาเฮ็ดสาดต่ออีก
จับไปนี่นี่เออ
อ่ะซึ่ง
ใช่เออ
เอาจนมันยุบลงมาเลยบ่ครับหรือว่า
แล้วมันก็สิยกเองมาตามไปตามมามันก็สิยกลงมาจัง้ซี่เพราะว่ามันยังไม่
โอ ครับ
ต่อไม้ไผ่
ฮะ คือสิบ่แล้วดอกมานั่งเฮ็ดของเพิ่นอยู่นี่เอาคือปล่อยให้แม่เพิ่นเฮ็ดต่อนะครับเด้อ
ต่อไม้ไผ่ทำ ก็หมุนไป
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับที่แม่
มันสิมีไม้ปั้นต่างหากนะ
สอนวิชาบ่นี่สอนวิชา
ไม้เขาจะไม่
เอาเดี๋ยวผมไปเบิ่งจุดต่อไปกัน
จ้ะ
อ้าวก็ยอดมันเฉยๆนี่
นะ
นี่บ่แม่
พอแล้ว
ยอดมันส่ำนี่บ่มันคือติดเอาไปเอาไปเราต้องแช่น้ำมาจักมื้อนี่
เสร็จประมาณสิบห้าวันสิบห้ามือออกออกห้าค่ะแต่ต้นนี้เนี่ยตัดได้หามือค่ะ
เอาไป ต้องเราตัดได้ห้ามื้อแล้วก็มามัดมัดแล้วก็เอามาจุ่มน้ำบ่ครับ
มา ตัดตัด ตัดนี่คือแช่น้ำไปได้ได้หามือแล้วค่ะแต่ปกติปกติแล้วหากมันสิออกนี่คือสิบห้าวันมันถึงจะจะออกราก
ออก
รากมันจะโผล่มันสิโผล่ออกมานะคะ
เอาไปปลูก
พอหากออกมาปั๊บก็สิเอาต้นมันจังซี่นี่คือไปไปอันไปปลูกในขี้ดินหมองซุ่มๆง่ายค่ะ
ไปปลูกบ่ มันติดง่ายอยู่บ่บัดทีนี้ ต้องต้องรดน้ำหยังบ่หรือว่าปล่อย
เอาต้นมัน ปลูกในที่ชื้นถ้าถ้าปลูกในที่ชื้นคือคือบ่ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินบ่ต้องอิหยังเลยค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิมักอยู่ในแบบดินชื้นๆนี่แม่นบ่
ชื้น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 ค่ะ
ว่าแต่ว่าแต่อั่นมีน้ำซุ่มๆนี่เอาไปเสียบลงนี่
มอง แม่นค่ะมอง ล้างห้องน้ำมองล้างจานนี่คือแม่นเพิ่นเลยค่ะ
โอ้แบบบ่ได้คิดยากเลยว่ะแต่ว่าอั่นตายก็บ่เป็นหยังตายก็หามาปลูกใหม่จั่งซี้เนาะว่าแต่
แม่นค่ะ ถ้าถ้าต้นเนี่ยตาปั๊บมันสิโผล่เนาะมันสิหน่อใหม่มันสิขึ้นมาค่ะ
เอ้า
มันสิเป็นมันสิบ่ต้องไปปลูกซ้ำมันคือมันสิหน่อใหม่ออกมาเลยเวลาเราตัดตัดต้นออกปั๊บหน่อใหม่มันก็สิมันก็สิโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ
ครับแล้วบัดตานี้กว่ามันสิใหญ่จนสิว่าเราสิตัดได้นี่เราเราใช้เวลาโดนปานใดครับ
ก็
ใช้ใช้มันมันใช้เวลาโดนปานใดกว่าสิใหญ่สิว่าตัดเป็นเป็นกกมาได้นี่เอามาตัด
ประมาณสองถึงสามเดือนนี่คือสิคือคือมันสิมันสิใหญ่ซาแต่เริ่มแรกพอมันพอมันพอมันสูงขึ้นมาปั๊บเราตัดไปปั๊บยิ่งตัดยิ่งขึ้นสูงคือแอง้แองแองออกดีนะแม่ค่ะ
ครับ พอสูงขึ้นมาแล้ว โอ บ่แม่นว่าตัดแล้วปลูกใหม่บ่แม่น
บ่ค่ะ
ก็คือจะปลงหน่อออกมาอีก
มันสิโผล่ขึ้นบอกนอก็มามาอีกเพิ่มใหม่เลยค่ะ
โอ้ แบบนี้เราก็รวยตั่วนี่บ่ต้องลงทุนหลาย <laughs> เอา หลังจากที่ ฟังเรื่อง ปลูกไหลแล้วเฮามาเบิ่งกันผลิตภัณฑ์เฮาแหน่ว่าหั่นผมไป ผมไปนี่แหละเนี่ยเมื่อกี้นี่เพิ่นเพิ่นคุณแม่เพิ่นสอนผมเฮ็ดอันกระติบข้าวไหม
ค่ะ
อันนี้มันเป็นมาจังไดครับกระติบข้าวเฮานี่ เพิ่นอันนี้คือจากจากไหลบ่ครับเนี่ย
อันนี้เป็น ค่ะจากจากต้นไหลเลยค่ะบานนี้นี่เป็นเชือกเชือกนี่คือสิเพิ่มเพิ่มลวดลายให้มันให้มันสวยงามนะคะ
ครับ อืม ครับ อันเชือก อันนี้ใช้เวลาจักมื้อครับในการเฮ็ดนี่
ถ้าถ้าเพิ่นนั่ง นั่งเฮ็ดเอาอีหลีนี่คือ มื้อหนึ่งก็แล้วค่ะถ้าผู้เพิ่นเพิ่นผู้เก่งๆอีหลีนะคะแต่ส่วนมากก็คือลางเที่ยวก็สิเฮ็ดเอาตั้งแต่นี้ก่อนแล้วก็สิไปเฮ็ดงานอย่างอื่นนะคะสิใช้
อ่า
ถ้านั่งอยู่ซื่อๆสิใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ก็คือกลับมาเฮ็ดได้จังซี้นะคะ
อ่า ครับผมเอาก่อนที่สิไปแนวอื่น เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวหน่อยจักหน่อยครับ อ่าเชิญครับผม
ค่ะชื่ออ่าอรจันทร์ปัทมะค่ะเป็นเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านทอเสื่อ กของ บ้านด่านหมู่สามหมู่สี่ตำบลสร้างปีอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้อยู่กับประธานกลุ่มนะครับมื้อนี้เด้อ
ค่ะ
กกไหลเฮานี่ มัน ใส่ไอ้หรือทนอีหลีบ่ครับกับกับผือนี่มันต่างกันบ่ เป็นหยังเขาคือบ่นิยมเอาอันกระติบข้าวเอาผือมาเฮ็ด
ผือ
มีอยู่บ่
ผือ ผือนี่ผือนี่สิบ่ค่อยนิยมเฮ็ดค่ะ ผือนี่สิมันสิเส้นใหญ่มันสิมันสิเป็นต้นใหญ่
ครับ
มันสิเป็นต้นใหญ่ที่ถ้าสมมุติว่าเอามาเฮ็ดนี่คือมันต้องซอยให้
ต้องให้
ให้เส้นเป็นเส้นน้อยแม่นค่ะบาดนี้ไอ้ต้นกกนี่คือ
เลี้ยวที่สุดเนาะ
มันสิกลมอยู่แล้วมันสิเป็นต้นกลมอยู่แล้วต้นผือนี่มันสิเป็นสามเหลี่ยมแม่นค่ะมันสิกลมเข้ามามันสิกลมบัด
ครับพอมันแห้งมากมันสิกลมแม่นบ่ครับอ๋อ
พอเฮาอันนี้ปั๊บนี่พัน มันก็สิมันสิแน่นค่ะมันสิแน่น
เฮาเฮามาร่วมกลุ่มอยู่นี่เฮาเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือได้มาร่วมกลุ่มกันพุ่นว่าเว้าถึงก่อนหน้าเฮามาร่วมกลุ่มกันจั่งใด
แต่
กลุ่มนี้คือกลุ่มอิหยังอะ
แต่ก่อนแต่ก่อน พ่อแม่ตายายเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิเพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาผือมาตำสาด
ครับ
บัดนี้นี่พอมีกกมาปุ๊บมีกกมามันสามารถแปรรูปเป็น เป็นอย่างอื่น
ครับ
เป็นกล่องข้าวก็ได้เฮ็ดเป็น บัดนี้สาดสาดจาก สาดจากกกนี่ มันสิแน่น
ครับ
มันสิแน่นแล้วมันสิเหลื่อมมันสิเหลื่อมงาม
อืม
มันสิเหลื่อมงามหนัก
ครับ
แต่ว่าถ้าผือนี่คือมันสิเบา
ครับ
มันสิมันสิเบามันสิบ่ทนคือคือต้น
ว่าง่ายๆว่า
กกอะนะคะ
มันขายดีขึ้นก็เลยได้มาร่วมกลุ่มกันบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ค่ะ บาดนี้รวมกลุ่ม รวมกลุ่มกันแล้ว ที่ที่รวมกลุ่มนี่คือผู้ต่ำก็ต่ำ
ครับ
บาดนี้ผู้มีอายุขึ้นอันมาแหน่ก็ ก็มาสานกระติบข้าวค่ะ
มาสานกระติบ ครับ
บัดนี้ผู้ถนัดผู้ถนัดเย็บ ผู้ถนัดเย็บก็สิเย็บเย็บอันไปคนละ
อ๋อหลังจากหลังจากที่เรา
มันก็เป็นแผนกเป็นเป็นอันนะคะ
โอ้ที่ที่เราตำแล้วแต่ละจุดนี่
แม่นเอา แม่นค่ะมาเฮ็ด
ก็มีแผนกเย็บอีก
แผนกเย็บก็มีค่ะ
อ๋อครับแล้วเราเราไปส่งจั่งใดบัดทีนี้เราเราขายจั่งใด
ส่วนมากเพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่นสิเข้ามาในชุมชนมาซื้อเอาเองเลยเหมาเป็นอันเลยก็มีค่ะ
เป็นเป็นมีมีรถนายหน้าเข้ามาเป็นพ่อค้าคนกลางจั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ
เขามาเหมาไปเลยเนาะ
เพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นสิมาลางเทื่อก็ นำไปเสนออยู่อยู่ตำบลแหน่อยู่อำเภอแหน่จั่งซี้นะคะ
อืมครับไปออกงานออกบูธมาแหน่
ในสินค้าโอท็อปค่ะ
เห็นเขาเห็นงามก็ติดต่อมาเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้ครับผม เอาละ ราคาเราเป็นจั่งใดเสื้ออันหนึ่งนี่พอ พอไปพอมาอยู่บ่ราคาเราเรากำหนดราคาจั่งใดอั่นการขายนี่
อันนี้ ราคานี่มันสิขึ้นอยู่ที่ ขนาดของเสื่อ
ครับ
บางทีก็ถ้าผืนสั้นผืนสั้น ช่วงสั้นแต่ยาวจั่งซี้เพิ่นก็สิอีกราคาหนึ่งค่ะถ้าผืนใหญ่จั่งซี้
อีกราคาหนึ่งเนาะ
เพิ่นก็สิขายสองร้อยร้อยห้าสิบ
อ๋อ ครับ
ร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งก็มีนั่นนะคะแล้วแต่ความ
แล้ว แล้วเราเราขายได้เฮ็ดหยังได้มามันมาเข้ากองทุนบ่ครับมันเป็นเป็นจั่งใด
โต โตขายได้นี่คือ ถ้าของจั่งของของยายนี่ของยายประยูรจั่งซี้ก็คือก็สิถ้าเพิ่น
หรือว่า ครับ เป็นของของเราไปเลยบ่
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิขายของเพิ่นบางทีเพิ่นสิบ่ได้มามาซื้อนำกลุ่มจั่งซี้นะคะเพิ่นสิซื้อในส่วนตัวของเพิ่น
เป็นเป็น อืม ครับ อืม
อยู่ในบางเพิ่นในกลุ่มในกลุ่มก็มีในกลุ่มถ้าในกลุ่มนี่คือมันสิหลากหลาย
ครับ
มันสิหลากหลายแต่ถ้าถ้าเพิ่นต้องการของผู้นี้ของพี่น้องเพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็สิมาซื้อเอาของพี่น้องเพิ่นนั่นค่ะ
อืมครับ หลังจากนอกจากสิเฮ็ดเป็นอัน เสื่อเป็นกระติบข้าวแล้วเฮ็ดเป็นแปรรูปเป็นอัน
ค่ะ
กล่องกระดาษทิชชู่ก็แม่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะสาดสาดสาดผืนหนึ่งถ้าเราขายสาดนี่คือสิผืนละร้อยหรือร้อยยี่สิบ
ครับมาหลัง
แต่ถ้ามาแปรรูปเป็นเป็นกล่องกระดาษทิชชู่นี่ก็สิได้อยู่ประมาณ
ครับ
ห้ากล่องหกกล่องก็แล้วแต่ผืนน้อยผืนใหญ่ผืนกว้างมันก็สิมีมูลค่า
ครับ
ไปอีกนะคะ
เป็นการต่อยอดเนาะเป็นการต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้ให้ชุมชนไปอีกเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ครับ เอามายืนนำกันตั้งโดนคือบ่แนะนำตัวจักหน่อยครับ
บ่เป็นหยังค่ะ
ชื่อชื่อหยังเนาะครับคุณแม่
ชื่อกิติกาคำนึงค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่ในกลุ่ม
อ๋อสวัสดีนำนะครับ เอาอันละ อันนี้กระเป๋านี่เฮ็ดจั่งใดวะที่นี่มาจากไสก็กลุ่มคือกันบ่ครับ
กระเป๋ากับของกลุ่มคือกันค่ะกะทอทอเป็นทอเป็นทอเป็นเสื่อคือกันค่ะแต่นี่สิละเอียด
เพิ่น โอ้เส้นน้อยๆนี่เส้นหยังครับนี่
มันเส้นน้อยถ้าเส้นน้อยเราได้แห้งละเอียดค่ะ
เป็นเป็นไหลเลยนะครับ นี่ครับ โอ้เพิ่นคือเฮ็ดได้ปานนี้แท้
แม่นค่ะถ้ายิ่งเส้นน้อยเราได้แห้งละเอียดแห้งแห้งอันนั้นค่ะ
เฮ็ดได้งามแรงละเอียดแรงนะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดคือได้งามแท้แล้วแล้วลวดลายนี่เป็นเป็นการออกแบบกัน
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือ แต่ก่อนนี่คือทอเสื่อตัดตัดเป็นอันนั้น เป็นกระเป๋าแล้ว
ครับ
บาดนี้มีปัญหาเรื่องสายสายนั่นไปซื้อไปซื้ออยู่ร้านค้า สองสายเนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งมันเป็นต้นทุนที่สูง
โอ้ สูงเนาะครับเนาะ
ค่ะต้นทุนที่สูงบัดที่นี่ก็เลย ก็เลยอ่าขอคำแนะนำของพัฒนาชุมชนของตำบลสางปีค่ะ
อ๋อเพิ่น เพิ่นมีพัฒนาชุมชนเขามาร่วมนำว่า
แม่นค่ะ
ไอ้เป็นการไอ้อิหยังก็ล่ะ
เพิ่นเพิ่นมาฝึกฝึกอบรมแม่นค่ะฝึกอบรม
มาฝึกมาฝึกอบรมให้ว่า ควรสิเฮ็ดแนวนี้เนาะครับเนาะประมาณนี้
ค่ะ อ่าพัฒนาชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบลสางปีและก็พัฒนาชุมชนของอ่าอำเภอราศีสไลยค่ะ
อ๋อครับ
เพิ่นเพิ่นอ่าจัดจัดฝึกอบรม
จัดฝึกอบรมให้
แปรรูปผลิตภัณฑ์นั่นนะคะ
ให้
อ่าเพิ่นก็มีงบประมาณให้แม่นค่ะ
ให้กลุ่มกลุ่มเราก็ได้มีความรู้ขึ้นมาแล้วก็
เพิ่นก็ซอย ค่ะซอยกลุ่มแบบหลายเลยค่ะได้
ได้ได้ของราคาถูกขึ้นกว่าเก่าอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
อ้าวจุดต่อไปมันหยังอีกบัดทีนี้มีหยังอีกผลิตภัณฑ์เรา
อันนี้ อันนี้คือกระเป๋าอันนี้คือกระเป๋าผ้าขาวม้า
เป๋าผ้าขาวม้า
กระเป๋าผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้านี่ก็
อ่า ผ้าขาวม้าแต่ละ
ทอเองในกลุ่มบ่ครับหรือจั่งใดอันนี้ตัดตัดในกลุ่มนี่เนาะ
เทาะ ตัวนี้เพิ่นมีตัวนี้ตัดในกลุ่มค่ะ
อืม
ตัดในกลุ่มตัดในกลุ่มเนื่องจากว่าอ่าจังองค์การบริหารส่วนตำบลสางปีเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นจัดฝึกอบรมหยังจั่งซี้นะคะ
ครับ อืม
ฝึกอบรมจัดฝึกอบรมแล้วก็มาเฮ็ดต่อบัดนี้ค่ะมาเฮ็ดต่อพากันเย็บพากันอันนี้
ก็ต้องบอกว่าผู้นำชุมชนนี่ต้องเข้มแข็งเนาะเพิ่นเข้ามาช่วยผลักดันช่วยดูแลในกลุ่มเนาะครับเนาะเพื่อ
ส่วนมากเพิ่นก็ แม่นค่ะ ค่ะ
เพื่อสิมีงานใหม่ขึ้นมา
แม่นค่ะ บ้านถ้าจั่งซี้นี่คือส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นเป็นของฝากของชำร่วยแบบงานศพหยังจั่งซี้เพิ่นสิแพ็กเฮ็ดเป็นแพ็กเพิ่นก็สิมารับเทื่อละร้อยสองร้อยเทื่อละ
อุ๊ย อืมครับ อืมครับผม
สี่ร้อยก็แล้วแต่ค่ะ
โอ้ <chuckles> คันคันสิเอาหลายก็ต้องล่วงหน้าออร์เดอร์ล่วงหน้ามาก่อนนะครับเนาะ
แม่นค่ะเนื่องจากว่าถ้าเป็นงานศพมันก็กะทันหัน
อ่าเอาสุดท้ายอยากให้คุณแม่ฝากกับพี่กับน้องเราแหน่ว่าคันอยากมาเที่ยวชุมชนเรานี่มาจั่งใดแหน่เนาะครับ
ค่ะถ้ามันมาเที่ยวชุมชนอ่าของกลุ่มแม่บ้านทอเสื่อ
ครับ
อ่าเสร็จก็สิแล้วก็ไปเที่ยววัดบันดาล
อันนี้วัดวัดบันดาลเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะวัดบันดาลนี่ซึ่ง
หลังจากจากที่มาเที่ยววัดแล้วก็แล้วแต่เนาะ
ก็มาแม่นค่ะก็สามารถมามาเลือกชมได้
อาจจะมาแวะ ครับ
ในในกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านทอเสื่อได้นะคะ
หรือว่ามีมีเพจมีหยังบ่แม่
มีเพจของกลุ่มแม่บ้านทอเสื่อนะคะแล้วก็มีเฟซเพจกลุ่มแม่บ้านทอเสื่อบ้านด่านตำบลสร้างปีอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะหรือบ่ก็เข้าไปในในเพจขององค์การบริหารส่วนตำบลสร้างปีได้
ชื่อชื่อเพจว่า อ๋อ ครับ
ก็ได้ค่ะ
ก็เห็นคือกันเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็มาฮอดคือกันเอาเอ่อ
ติดต่อ
มื้อนี้ผมก็เวลารายการก็เบิดแล้วผมกับทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆที่สำหรับข้อมูลครับมื้อนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้องมื้อนี้ได้ความรู้แหน่จักหน่อยบ่เดี๋ยวคลิปหน้าตอนหน้าสิพาพี่น้องไปหม้องใดเดี๋ยวติดตามไว้เด้อครับเด้อผมแล้วก็ทีมงานต้องลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ